สบายดีพี่น้องเมื่อสักครู่สุคนเด้อจ้ามันนี่อ้นกะสิมาเอาลูกไปตลาดพี่น้องไปซื้อเครื่อง อ้นไปลงคลิปเมื่อวานนี่ก็ขอโทษขออภัยน้ำพี่น้องเมื่อสักครู่สุคนหลายๆ เมื่อวานนี่ก็ฝนตกเนาะ เลยไปลงคลิปลงหยัง มาฮอดกล้อง ไก่สั่นแน่ขอโทษหลายๆพี่น้อง มาเมื่อวานนี่อ้นก็ให้ลูกอ้นกับย่าเพิ่นขี่สามล้อมาจ้างสามล้อมาให้ แล้วก็ย่าก็เลยบอกว่ามื้อนี้ คืออ้นบ่ต้องมาหาลูกให้ลูกอ้นน่ะพักผ่อนยัน ลูกอ้นเมื่อยเนาะบัดนี้อ้นก็เลยว่าอัน เพราะว่าอยู่ทางบ้านอ้นก็ มีเวียกคือกัน ก็อ้นว่าสิพาไปซื้อเครื่องซื้อของก่อนแหละคือตอนแลงคือสิให้เพิ่นพักผ่อน มื้ออื่นก็เป็นวันเสาร์เนาะเพราะว่าเขาจะพักโรงเรียนเนาะเจ้
แม่น
อันอ้นก็ให้เจ๊ติ๋มพามาเด้อพี่น้องเด้อ ขี่รถใหญ่เพิ่นมาเพิ่นพาอ้นมา เพราะว่า อ้นเจ็บแข้งพี่น้องแข้งขลุยพออ้นลม
ล่ม
ล้มอ่าล้มฟุ่ม และไข้เจ๊ก็สิพาไปหาหมอแหน่ย่ามันอักเสบ ย่ามันเป็นหนองคืออัน อ่านางแจ๋วผู้อยู่ห้านนำเพิ่น
แล่นมา
แล่นมาแหละพี่น้อง
สี่ประตู
สี่เออสี่เข้าทางประตูพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะสี่พี่น้องเอ้ย อืม แล่นมาหาอ่ะหูละสี่นะ
โอ้เคย
เจ็บแข้งย่างก็คือกระปุกกระพักอยู่ เจ๊ก็สิพาไปหาหมอนำแหน่พี่น้องพาอ้นไปแต่อ้นสิ พาลูกไปอันตลาดก่อน มาแล้วแม่ลูก มาแล้วแม่ เจ็บแข้ง โอ้โหโอ้โห แล่นมาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยโห ไปไปซื้อเครื่องเขาโรงเรียน ซื้อเครื่องเขาโรงเรียนลูกไป เจ็บแข้งเฮาหาแข้ง
อ้าวเป็นพี่ช้างอีกล้ม
เฮาล้มเมื่อวานนี่ ล้มเมื่อวานนี่ มันไข้เลยเนี่ยว่าเจ๊สิพาไปหาหมอ
ก็บ่ลงเลยตลดน่ะฉันเลยพักลุยเฮ็ดไร
นี่มันไข้เห็นบ่นี่
ไปบ่ได้นะเขาว่าแนวนั้น
นี่ มันไข้
เออไปห้องหมอเลยบ่เลย
ยังเจ๊สิพาไปนี่แหละ สิพาอ้ายไปซื้อเครื่องก่อนไปเข้าโรงเรียน
แล้วจะไปเลาะได้ค่ะ
กันย่างไปนี่แหละเย็กไปนี่แหละ
ว้า
เห็นไดเจ้าสิพาลูกไปบ่พาลูกเขาไปบ่ซะ เพราะว่ามื้ออื่นน่ะเป็นวันเสาร์บ่ได้เข้าโรงเรียนค่ะต้องเป็นวันจันทร์มีแต่ไปซื้อเครื่องมาไว้
จันทร์ นั่นแหละ อันนั้นคันว่าในนั้นกะคันว่ามันยากแล้วก็เอาเงินให้กูแล้วกูจะไปซื้อสิ
เออ
อืมเดี๋ยวมันไปบ่ได้ได้แบบนี้อันใดไปจะไปเลาะได้ได้ได้ สิพามันไปซื้อเอา
เจ็บแข้ง
มื้อเช้าแล้วก็สิลัดรถอันนี้นะรถอัน
มันค่ะ
ชมปอยพะคะเด้สิบพันกีบหนึ่งกลับไปก็มาก็เช้าพันรถโดยสารชมปอยหัน พามันไปซื้อ เอออ้นเลยลืมได้อันนั้นหัน กันนะมันพังบ่คัก ปูตัวเว้าว่า เขาว่าให้จ่ายโลดได้แสนสาวนะ จ่ายล่วงหน้าว่ะ ก็เรียกว่าปีหนึ่งจากจ่ายเขาว่า
จ่ายล่วงหน้าโลดเข้าแล้วมันจ่ายโลด
เออ กันเราบ่ละงินหูกันหลนวกนะแล้วมาถามแล้วก็คักแล้วว่าจ่ายโลดไตแล้วเว้าแสนสาว
บ่
แทนเช้าจ่ายโลด
ปีหนึ่งฮะเออ
วันจันทร์อยู่ไส
อ้นเขาอยู่ไสกันเขาก็จ่ายก่อนโลด
อันนั้นน่ะมื้อมื้อมื้อไป แบบใดนี่ฮะมื้ออื่นบ่ไปนี่ หรือว่าก็ได้วันจันทร์พุ่นล่ะไปจ่ายหรือว่าไปจ่ายตอนนี้
ไปฮะ มื้อนี่วันหยังจ้ะ
มื้ออื่นวันเสาร์
มื้อวันเสาร์บ่
มื้อวันอาทิตย์วันจันทร์พุ่นละไปได้เอามันเข้าโรงเรียนเลย
เออ
ห่าน
ก็จะไปพามันไปซื้อเครื่องถ่านะ แต่ว่าโตคันโตมาได้ก็มานะมาบ่ได้แล้วก็เฮาจะไปถ่าเองก็ได้
เออ เบิ่งก่อนนี่แข้งมันไข้แห้งเฮาก็ได้
เออ
นั่นแหละว่าสิเมื่อจักสิว่าจังได้เจ็บแข้งอยู่นี่ขึ้นรถลงรถ
ไผสิฮู้ว่าโตเจ็บเนาะก็ก็โทรไปถามแหละ จะเว้าได้นั่นก็เมื่อพักผ่อนเฮือนเจ้ไปแหล้ว
ก็พักผ่อนในเฮือนลาวหั่นแหละอยู่นำลาวหั่นแหละ
อืม
ผู้ มันไข้นี่แม่ผู้
ใครแห้งดีนะฮะ
มันไข้เห็นบ่นี่
เออเด็กลึงอยู่ได้จะไปได้จ้ะเบิ่งได้มันเจ็บกระแท้ได้อันไหน เป็นยังมาหรือยากแม่น
บนคอต่อคอนี่
เดี๋ยวสิพาไปซื้อเองดอก อาจจะไปซื้อตอนเช้า
ให้ให้ย่าพาไปซื้อเด้อลูกเด้ออ้นก็
บ่แม่นสิว่าย่าก็บ่เคยไปตลาดยังใครดอกเนาะข้อยก็เคยไปอยู่
ขอโทษขออภัยนะพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้ออ้น ย่างมันเจ็บแห้งอะไรพี่น้องย่างย่างได้อยู่แต่มันเย็กยุบเย็กยุบไป
แพงก็แท้บ่เครื่องบ่แม่นชุดชาวพันบ่เครื่องนักเรียนน่ะ
เออ
อือหม่องนั่นแหละเขาว่า
นั่นแหละ
บ่ก็บ่เคยซื้อดอกเขาว่ามันสิบ่แพงดอก
เออแล้วก็ซื้อปื้มซื้อซอกับบ่ได้ฮอดอันนั้นดอกบ่ฮอดเออเด็กน้อยมันนั่นเออ
ชอก็มีแหละธงก็มีแหละมีแต่
เจ็บพามา
ทงก็มีแหละ
ปึ้มมาสองหัวหั่นเนาะ
เออเอาแต่ปื้มมันให้มัน
เออ
กับกระดานหันกระดานหน่อยนะ
เออแม่นความจริง
เออกระดานหน่อยซอขาวแล้วให้มันเขียนก่อนแหล้ว
อืม
มันไปเขียนปื้มก่อนผู้ที่มันนั่นนี่โลด
อนุบาลบ่เลยอันนั้นเขียนดอก
ก็ว่าในนั่นแหละอย่าไปนั่นปิ้งกินอยู่เดี๋ยวนี้ฮะ
เฮ็ดหยัง
หนูหนูพุกจับแข้งเนี่ยมันเหยียบเอาอยู่นะหัน
เออ
คืนนี่
เหยียบกูอ่ะกูปากกูมันบ่เย็น
<laughs> กวักเลยมันปะ
ได้บ่ลูก
ได้
ได้
ได้เห็นแล้วปิ้งอยู่เด้ หางมันการกินเลยเด้ชุกเลยยังหัวมันเบืองนั่นนะครึ่งหนึ่งอ่ะ ป้าก็กินอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> ยังอยู่ตอนหนึ่งอันซีนขามันมาไปไหวอยู่
เออ
มันเห็นแม่มันมา
เข้ามาอัน เว้าอัน สู่พี่น้องพังก่อน
อันนี้อันนี้จะปิ้งอันนี้
เขามานั่งในพี่ติ๋มมามาในพี่ก่อน อ้นก็
นี่เขามาก่อนนะ
เจ็บแข้งพี่น้องเอ้ยบัดสิเป็นก็เป็นเอาบาดเดียว
ค่อยได้โอนค่อยได้กูระยะได้กูเว้าเรื่องนี้ ไปเฮ็ดไม่ได้จากพากันลบ อันบ่แม่นเขาเอารถมาหักบ้านบ่
บ่เฮาล่มคุ้ม
ร่มคุ้ม
คุ้มในห้านเจ๊ติ๋มนั่นเฮาเลยล่มคุ้มเลิกๆนั่น
เออ แล้วบ่เห็นเช็คคุ้มเหรอวะ
มาพี่ลูกไว้ไว้มาหาแม่ไว้ไว้ไม่แม่แพงไว้
เฮ็ดกินบักไง กินหมดแล้วเครื่องนึงข่อยก็บักอ้ายกินเดี๋ยวนี้
โอ้ยแพงเลยพี่น้องเอ้ย
ดิ
ดิยังเท่านี้แหละ
เออตัวบางอย่างเนาะ
ปิ้งชุบๆชุบ
กู
พ่อมันเหยียบเอายังมีไหม้นี่แหละ
บอกอังนี่ มันแน่แน่กูกว่ากูมันนี่ มันตัวมึงมันเบาอยู่ปี
เนาะ
จ้องบ่บ่ยิงงูตายวน
เออเนาะเออตายเลยบ่ลูก
ตายเลย
น้ำเย็นก็บ่มีเจ้มีแต่น้ำข้าวต้มเฮ็ดจื้อ
<laughs> เจ็บใจเอ้ยว่ะเว้าก็บ่อยากขอดเพราะว่าปะอันลิ้นเพิ่นก็ใหญ่แน่แล้วก็
นี่บ่ น้ำเฮ็ดจื้อได้ขอยกินนี่
ลิ้นไก่เพิ่นอันสั้นแน่ก็เลยอยากเว้าแบบนี้เด้อพี่น้องเด้ออยากเว้ายาก
ขอยกินเรื่อยๆ
แม่ก็เจ็บนะแม่ก็ได้
ต้ม เฮ็ดจื้อ จะเขาได้หมอ
มีแต่สิเอาเงินให้ไปเจ้าไปเสียค่าเทอม
อ่ะ
เสียค่าเทอมแล้วก็ให้เจ้าไปซื้อเครื่องให้
เออ เออเออเออ จักอยู่ดอกว่าจะได้มึงบอก
เพราะว่าเฮาก็พังเบิ่งแหล้วเฮายังเจ็บแข้งอยู่เฮาเมื่อบ่ได้เฮานั่งรถนั่งล่างลงรถ
ไปยากมายากอยู่ในห้างที่
เออขึ้นรถลงรถมันหลายต่อคือเจ้าเห็นแหละแม่
เออนะ
เจ้าเมื่อนำเฮาขึ้นรถลงรถ
น้ำบาดาลบ่ได้น่ะ
ฮะ
น้ำบาดาลบ่ได้
เออ ทางเอาทางหน้าบ้าน
อะไร
ทางหันมืดไปตะกี้ฮะไฟยังบ่มีนะเจ๊ไฟนี่มันใส่มันบาใบ
ขึ้นรถลงรถพี่น้องเอ้ยอ้นก็ได้
ถ้าได้แต่เราบ่เอาเพลงว่าไฟสามสิบ
ไฟมันใส่ใส่ บ่
ห้าสิบ
สบายดีพี่น้องเอาไว้ลูกไว้ แม่บ่
ยังไม่ได้ใส่ไฟซื้อ
สบายดีพี่น้อง
อ่าสบายดีพี่น้อง
ใส่ไฟ แล้วก็ใจมัน
คิดฮอดอีแม่บ่ลูก
คือน้ำประปา
คิดฮอดบ่ลูกหึ
บ่คือบ่ได้เห็น
เมื่อบ่สมมาอยู่ในอีแม่เมื่อบ่
ไอ้ใส่น้ำ
เมื่ออ่าอยากมาอยู่ในอีแม่แหละ
แห้งเลยก็ลวก
แม่ก็เจ็บเลยลูกเอ้ยแม่
เอาบ่พา พา
เวียกยังบ่แล้วสิเอาลูกเข้าโรงหำโรงเรียนเดี๋ยวก็มาเจ็บใส่
ค่ะ
เอาบ่
พี่น้องโอนก็ได้
เอา
ต้องกูบุง บ่ไปกินนอกกูแล้วอยู่ไหมอ่ะ
ฮะ
บ่ไปกินนอกกูแล้วอยู่ อยู่ไปทางอื่นบุ
อืมอีแม่เจ็บเห็นบ่แข้งอีแม่ไข้เห็นบ่นี่ นี่แข้งไข้เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ลูก
เบิ่งอีที่กูกันบ่
หลายก่อน
บ่เบื้องนี้บ่ได้เจ็บแม่เจ็บเบื้องนี้ลูก
หลาย
แม่เจ็บเบื้องนี้เบื้องนี้แม่บ่ได้เจ็บ ไข้พี่น้องเอ้ย ทายา แล้วก็เจ๊ก็สิพาไปหาหมอ อันไปซื้อยาคลายเส้นมากินอ้นก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆเด้อ จ้าเพราะว่า จักสิเฮ็ดจั่งใด
หน่อไม้อัน
หรือว่าให้มันดีก่อนบ่เนาะสองสาม
หน่อไม้อันนั้นบ่
โอ้ดูห้องนั้นอย่างไร
มื้อสิบ่ดีบ่วะ
ฮะ
วันจันทร์จึงสิเอาลูกบางทีอ้นก็สิอยู่กับเจ๊ติ๋มไปซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อสิรอจนฮอดวันจันทร์ลูกเข้าโรงเรียนพู้นแหละ
เขาเฮียนสิกลับ
เข้าโรงหำโรงเรียนแล้ว เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วอ้นจึงสิกลับเมื่อ บางทีอ้นก็สิโทรบอกพ่อกับแม่ เดี๋ยวยังบ่ได้เมื่อ คันว่าบ่เจ็บนี่ก็สิเอาลูกอ้นก็สิเอาลูกไปตะล่มตลาดอะไรพี่น้องซื้อเครื่องซื้อของถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ซื้อหุงอยู่หุงกินแต่หุงอยู่หุงกินอ้นสิยังบ่ทันได้ซื้อเพราะว่าอ้นซื้อมามื้อนั้นนั่นย่าเว้ายังอยู่ แล้ววันนี้มีแต่ว่าบัดสิเมื่อพู้นแหละอ้นจึงสิซื้อให้เพิ่นอีกเด้อพี่น้องเด้อ เว้าก็บ่มีผู้เว้าโอติมเอ้ยมาลิ้นมหาไซหันลิ้นหยอกกับหมู่หาม่วนแท้ๆจะว่าซะ
กิน กิน
พาพ่อเฒ่าพาไปขี่สไลเดอร์
โตเมื่อบ้านหาม่วนบ่ บ่ถาม โตเมื่อลินบ้านแม่โตม่วนบ่ ฮะ
คือมื้ออื่นเป็นมื้อวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อมื้อฮื้อเป็นมื้อวันอาทิตย์แล้วโรงเรียนคือเพิ่นเปิดวันจันทร์ และคืออ้นจึงสิพาลูก ไป
ไปเขาเฮียน
ไปเข้าโรงเรียน บางทีอ้นก็สิมาลิ้นอยู่แต่อ้นบางทีก็สิเอาลูกไปลิ้นแคมขอกแคมของหยังนะไปเห็นบ่อนนั่นบ่อนนี่หั้นนะอ้นก็มาเป็นแบบนี้ใส่ซ้ำอ้นก็ ขอโทษนะพี่น้องหลายๆเด้อ ขอโทษนะ เอฟ ซี มาจากกูทุกคนพามาเป็นแบบนี้ใส่ก่อนพี่น้อง ว่าสิพาลูกไปเลาะไป <laughs> เพิ่นก้นขาให้เจ้พี่น้อง <laughs> หย่า <laughs> ก้นเอาแถวว่ะ
มันสิบ่ มันสิบ่ดับจะบ่เลย
<laughs> โอ้
บ่มีหาทง
ป้าโพดโพนี่นะพี่น้องโพ
ทงจะมีบ่แหละทงนะใส่
ก้นมัน
สรุปใส่ทงนี่โลด
ก้นมันกอเลย ก็คือรอรอเบิ่งอ้นไข้แน่ ประมาณวันจันทร์แหละอ้นจึงสิ พาลูก ไปอั่น
เอานอนหนึ่งก็ได้นอกกล้วย
ลิ้นพี่น้อง
เอาไปปลูกข้างๆห่างเออมานอนหนึ่งก็ได้
เอาบ่น้องกล้วย เออ
เอานอนหนึ่งก็ได้
เอานอนนี่บ่
โอ้
บ่แล้วมันก็
เว้าดังๆไหน
เป็นตาสิดับ
เว้าดังๆแม่บ่ยินได้หมวก
เออบ่ได้ยินเนาะ
มันบ่ให้
เพิ่นบ่ได้ยินหญ้าพี่น้องเพิ่นเว้าต้องเว้าดังๆ
บ่ได้ไปเนี่ย
แบกขึ้นใส่รถ อ๋อลูกก็ได้ ไปนำหญ้า
เย็นแล้วบ่ล้างตาของจริงๆนะ
น้ำซ่า อ้นก็สิพาสิมาหับเอาลูกมานี่ค่ะไปซื้อเครื่องแล้วก็พาลูกไปลิ้นพี่น้อง ไปลิ้นไปเที่ยว ไปกินหันกินนี่ แต่อ้นน่ะเป็นเป็นแบบนี้ใส่ก่อนแล้วก็มิแต่รอให้อ้นเซา แน่แล้วก็สิพาลูกไปเลาะก็รอ
นี่จืดอ่ะ
รอ เฮ็ดดินจื้อบ่ลูก บอกให้แม่กินเฮ็ดดินจื้อพี่น้อง คลิปนี้อ้นกับซิเลล่าไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอ้นมหาไซเด้อจ้า เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์เด้อจ้า สบายดีบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องนะไว้ลูกไว้บ๊ายบายบ๊ายบายกันยกมือแม่ลูก
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย